สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม By ท๊อป ครับ ผมเสียวเทคนิคนะครับ การ ซื้อสินค้ามือสอง นะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ที่ มีใจรักในด้านของเครื่องเสียง ก่อนอื่นนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับคือผมนะครับไปเอฟเห็นนะครับ ไปแอบเลื่อนเห็น การขายในกลุ่มนะครับ ตัวหนึ่งนะครับที่เขาจะบอกว่า ของเดิมกล่องครบอหยังผมนี้นะครับเนาะก็คือ บอกยังไงก็ราคาก็ <laughs> บ่ค่อยต่างจากมือหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ประหยัดลงเนาะพี่น้องเนาะบางสิ่งบางอย่างอาจจะ สมมตินะครับจังของผมนะครับผมได้มาเป็นปลั๊กไฟตัวนี้ นี่ คอมสันนะครับ ตัวนี้นะครับคอมสันนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวว่าเปิดเบิ่งนะครับว่านี่เป็นไหนนะครับ คือบางคนถามนะครับว่าเป็นหยังคือต้องใส่สินค้ามือสองในบางอย่างนะครับ ก็คือการที่เขาใส่นะครับเนาะคือมันก็ซอยประหยัดเฮาไปอีกหลายบาทนะครับ อย่างเช่นนะครับปลั๊กตัวนี้นะครับเขาอาจจะขายกันอยู่ที่มือหนึ่งประมาณ เด้อถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ ประมาณ1,300ถึง2,000 บาทนะครับปลั๊กตัวนี้นะครับ เป็นตัว AC99 นี่นะครับสติกเกอร์แดงๆเห็นไหมพี่น้อง สติกเกอร์สีแดงๆนี่ นะครับ AC99 นะครับ นี่ คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือเขาบอกว่าสินค้ากล่องครบนะครับ ถ้าเบิ่งข้างในครับว่านี่เป็นยังไงเด้อพี่น้องเด้อ ปึ๊บ ปั๊บโอ้บางหนา นี่ครับคือกล่องครบนะครับ นี่เขาจะให้มาแบบนี้ แบบถามว่าเบิ่งนะครับ บางสิ่งบางอย่างเหมือน ยังไม่ได้ใส่งานเลยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเด้อนี่ หูนะครับ ยังไม่ทันได้เคยเขาแลกนะครับ ถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับ หรือว่าเขาแล้วแต่กับบ่ทันได้มีรอยนะครับ แต่ขันตีแบบ บ้านๆนะครับ ผมก็ว่ามันบ่ทันได้เคยได้เขาแลกพุ่นล่ะครับ หลัง สะอาดขาวเจี๊ยะ นะครับ อันนี้คือถือตัวดีก็ดีไปครับพี่น้องครับแต่ต้องเบิ่งให้ดีนะครับ นี่ด้านล่างนะครับ แบบริ้วรอยแทบจะบ่มีเลยครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับ บอกก่อนปลั๊กตัวนี้นะครับเนาะเป็นปลั๊กคอมสันนะครับ คอมสัน AEC .99 นะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับ สวิตช์ตัวนี้นะครับให้มาที่CM4-63 นะครับ แล้วก็ ตัวปลั๊กของมันนะครับ คือ C32 นะครับ ตัวนี้ที่เพิ่นให้มานะครับC32 นี่ก็ใส่ในพวก power พวกอย่างพวกนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่าต้านทานเติบหนึ่งนะครับ นี่สวิตช์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาจะให้มา บอกอยู่3อันบอกกำลังไฟที่มานะครับ บอกเฮิร์ตแล้วก็บอกวัตต์ประมาณนี้นะครับ อยู่ในช่องสีแดงเป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ แล้วก็ให้ปลั๊ก ปลั๊กชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ2หูนะครับแล้วก็ปลั๊ก3ตานะครับด้านหน้า1หูครับ แล้วก็ด้านหลัง นี่ให้มาอีก8หูครับพี่น้องครับนี่เลย ให้มา8หูนะครับ ทุกปลั๊กนะครับ ลงสกรีนคอมสันนะครับตัวนี้คือเป็นปลั๊กไฟที่แบบ ได้มาตรฐานนะพี่น้อง เบิ้งพี่น้องเบิ้งปลั๊กนะครับปลั๊กยังอยู่ในแบบสภาพแบบ ไม่กว่านี้ก็เอิ้นมือหนึ่งอ่ะพี่น้องนี่นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าเพิ่นหักแล้วนะครับ กะบ่แนะนำให้ใส่ปานใดนะครับใส่ได้บ่ใส่ได้นะครับแต่ว่าบางที่นะครับเนาะเวลาไฟย้อนไฟหยังนะครับมันก็จะบ่ค่อย save ชีวิตเฮานะครับซึ่งเฮาอยู่นำไฟนะครับมันจะต้องเป็น3ตาแบบนี้ นี่เลยครับ ผมก็ว่าถ้าสมมุติวางไว้ร้านเนาะพี่น้องเนาะวางไว้ร้านแบบนี้ ห่อถุงปึ๊บ คงมองบ่ออกว่ามือหนึ่งหรือมือสองนะครับ ดังนั้นนะครับการซื้อของมือสองนะครับตาดีได้ตาร้ายเสียเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ของใหม่เฮ็ดจั่งใดจั่งจะบ่ถูกย้อมแมวนะครับอันดับที่หนึ่งก็คือให้พี่น้องนะครับ เข้าไปในกลุ่มขอเช็คเครดิตผู้ขายนะครับถ้าเพิ่นบ่ยินยอมให้เช็คนะครับ อย่าซื้อเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวถูกต้มถูกโอนเงินไปแบบ 3-4-5 พันนะครับเสียเปล่าประโยชน์นะครับคือมันเอาบ่ได้นะครับมันเอาคืนบ่ได้นะครับดังนั้นขอเช็คเครดิตก่อน2นะครับถ้าสมมุติไปเจอพ่อค้านะครับเขาเจ้าก็จะมักฮ้องราคาใดก็สิเอาราคานั้นแต่ถ้าไปเจอแบบคนที่เขาเจ้าอยากจะเปลี่ยนระบบนี่คืออย่างผมได้ตัวนี้มานะครับ นี่ได้มาในราคา 1,000 บาทรวมส่ง นี่คือตัวนี้นะครับ 1,000 บาทรวมส่ง ตัวนี้ มันก็เฮ็ดให้เราประหยัดลงไปหลายร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับ แล้วเขาเจ้าอยากเปลี่ยนระบบเขาเจ้าก็ฮ้องมามันคือจั่งราคาโจรนะครับถ้าเบิ่งอีกจั่งหนึ่งนะครับเนาะมันก็สิคือจั่งราคาโจรดังนั้นนะครับให้พี่น้องเข้าไปเช็คเครดิตหรือว่าถ้าเพิ่นมีเครดิตเก่าอยู่แล้วให้พี่น้องให้เพิ่นแชร์เครดิตเก่านะครับมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับแล้วพี่น้องจั่งโอนเงินไปเด้อครับเด้อถ้าสำหรับผู้ใดที่ใจร้อนเห็นแต่ว่าโอ้ยของคือราคาถูกแท้เป็นตาเอาแท้แล้วโอนไปนะครับอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่มาซื้อของนำผมนะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเคยโดนนะครับเคยโดนรอบว่าหั้นนี่ก็โดนอีกนะครับโดนอีกแต่ว่าผมก็ถือว่ายังดวงดีอยู่นะครับ ผมยังถือว่าดวงดีอยู่นะครับโอนไปแล้วก็ได้ของนะครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับผู้ใดนะครับที่ยังสงสัยว่าเป็นหยังคือต้องซื้อของมือสองหรือ ในบางสิ่งบางอย่างเป็นหยังคือต้องจำเป็นซื้อมือหนึ่งนะครับก็คือบางสิ่งบางอย่างเนาะ อย่างเช่นบางอย่างอย่างเช่น คอร์ดนี่ผมสู้เอามือหนึ่งครับเพราะว่าคอร์ดคือมันเป็นหัวใจสำคัญครับบางที ถ้าเราซื้อมือสองคือผมบ่รู้ว่ามันไปจั่งใดมาจั่งใดครับแต่ว่าถ้าสมมุติอาจารย์ท่านใดที่ผมเหมือนเคยรู้จักกับเขาเจ้าถ้าเขาเจ้าขายผมก็ซื้ออยู่ซื้อมาใช้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติให้ผมเบิกซื้อคอร์ดนี่คือ ราคามันบ่ค่อยต่างกันครับอย่างเช่น260 RTA เด้อนะครับ260 RTA ตอนนี้ราคามือสองสิอยู่ประมาณ 9,000 9,000 up นะครับ 9,000 up แต่ราคามือหนึ่งอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ มันต่างกันบ่หลายนะครับแล้วอีกอย่างก็คือคอร์ดเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องเสียงนะครับ ก็คือถ้าเจ้าได้คอร์ดดีแล้วมาจูนปรับแต่งที่ดีนะครับ ก็คือระบบเสียงก็สุดยอดแล้วนะครับ แต่สำหรับผู้ใดที่แบบงบน้อยก็ลองเลือกเบิ่งครับ การซื้อของมือสองก็คืออย่างที่ผมบอกละหนึ่งให้เช็คเครดิตครับสองให้ขอเบิ่งรูปนำเขาเจ้าหลายๆรูปนะครับ เพื่อให้เรามั่นใจว่าเออของชิ้นนี้ใหม่อีหลี แล้วสิ่งที่ว่าใหม่กว่านั้นก็คือของชิ้นนี้ยังอยู่นำเขาเจ้าอีหลีให้เขาเจ้าอัดวิดีโอ หรือถ่ายรูปมาให้เบิ่งหลายๆนะครับเด้อขอให้อาจารย์ทุกคนโชคดีครับซื้อของมือสองอย่าไปถืกร้านต้มร้านตั๋วเด้อซื้อมือหนึ่งบางอันก็ต้มตั๋วคือกันก็มีนะครับก็ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้ห่างหนีจากพวกหมู่นี้นะครับเนาะโอเคครับมื้อนี้มาฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย ถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กับช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิมีสินค้าตัวใหม่ๆครับมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ หรืออาจจะเป็นเกร็ดความรู้เทคนิคน้อยๆนะครับ มาบอกให้พี่น้องฟังนะครับเนาะ โอเค